บุรีนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับติดตั้งแก๊สเชิญเลยครับ
บุรี
พอดีผมใช้รถโตโยต้า2.7แต่เป็นตัวกระบะนะครับโฟวิวครับ
ฮะ
ครับผม
ครับ
ครับ
พอดีอยากจะตอนนี้ผมติดแก๊สอยู่แล้วทีนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นของ AC ครับ
อืมนะครับ มีคำถามครับผมได้ยินครับได้ยินครับเชิญเลยครับสามารถ
ฮัลโหล ตอนนี้เราถ้าเปลี่ยนนี่เป็นของ AC นี่ เรามีถังอยู่แล้วครับจะเปลี่ยนตอนนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม อืม
ชุดด้านหน้าก็เดี๋ยวส่วนชุดด้านหน้าอาจจะมีส่วนของท่อเพิ่มอีกนะครับ
อืม อ่า ครับ ก็ ค่าใช้จ่ายน่าจะอยู่ประมาณ20,000
โดยประมาณ 20,000
20,000 ใช่ครับโดยประมาณ20,000
นะครับ
นะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับงั้นผมถามต่อถามแทนคุณหนึ่งเลยก็แล้วกันนะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยสำหรับรถที่ติดตั้งอยู่แล้วอุปกรณ์ไหนที่ยังสามารถใช้ได้อยู่บ้างครับพี่ปุ๊
ครับ โดยทั่วไปนะครับก็อาจจะเป็นถังแก๊สนะครับ
ถังแก๊สเดิมอาจจะใช้ได้อยู่
ใช่ครับถังแก๊สวาล์วถัง
วาล์วถัง
นะฮะ ก็นั้นก็คงจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าชิ้นส่วนไหนพอจะใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ อืม
งั้นถ้าเกิดว่าหม้อต้มมันยังใช้งานได้อยู่
อืม
เราก็ยังให้ใช้ตัวนี้ก่อน
อืม
นะครับ
นะครับผมยังไงก็ลองไปเช็คดูก่อนนะครับเผื่อไม่แน่อาจจะไม่ต้องเสี
ไม่
ใช่
ยเยอะ
ต้องเสียมากกว่านี้
บางอย่างบางครั้งก็จะถูกลงมากกว่านี้
เสียมากกว่านี้ ก็อาจจะถูกลงไปอีกนะครับคุณหนึ่ง
นะ
ฮัลโหลคุณหนึ่งได้ยินไหมครับ
ครับผมได้ยินครับ
นะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่มีครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ก็ผมว่ามีหลาย ๆ ท่านนะฮะที่อาจจะเคยติดไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนมาเป็นของ
ฮะ
AC autogaz นะก็ลองไปสอบถามปรึกษาข้อมูลดูได้นะครับเบอร์มีอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเอาล่ะสายต่อมาเชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ผมตรีวิทย์ครับ
คุณ
ตรีวิทย์ครับ
ตรีวิทย์นะครับจากจังหวัดอะไรครับคุณตรีวิทย์
ตรีวิทย์
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สเชิญเลย
ขอนแก่น
คือ
ครับ
ผมออกวีออสได้ประมาณเดือนนึงนะฮะ
ฮะ
ครับ
จะติดแก๊สนะครับ
อือหือ
ไม่ทราบว่าจะติด LPG หรือ CNG ดีครับ และค่าติดตั้งนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ครับผมอ่ะพี่ปุ๊เชิญครับ
จริงๆแล้วการติดตั้งแก๊สนะครับก็สามารถติดตั้งได้ทั้งสองแบบนะครับ
ครับ
<coughs> แต่ผมจะขอว่าดูก่อนว่าทางพื้นที่ทางที่คุณอยู่เนี่ยทา
อืม
งขอนแก่น
ครับ
นะครับ มีปั๊ม NGV หรือเปล่า
อืม
มีปั๊ม LPG หรือเปล่านะครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่า มีปั๊ม LPG รองรับเพียงพอเนี่ย
ครับ
เราก็จะแนะนำเป็น LPG นะครับ
อืม
และยิ่งกับรถเล็กๆนะฮะอย่างรถ Vios เนี่ย ผมมองว่า LPG เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะครับ
อืม
ถังค่อนข้างเล็ก
ครับ
นะครับ อย่างเป็นถังโดนัท
อืม
ก็สามารถเก็บงานได้อย่างเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นถัง NGV ก็ จะหนักรถ นะครับ ต้องทำช่วงล่าง ต้อง ปัญหามันก็จะตามมาเรื่อยๆ
อืม
นะครับ ก็จะแนะนำเป็น
นะครับ
LPG ดีกว่าครับ
นะครับ คือเจลส่วนหนึ่งน่าจะเช็คในส่วนของพื้นที่ที่
ละแวกบ้านเราหรือเส้น
คุณ ใช
มีปั๊ม
่
ทางที่เราวิ่งผ่านนะครับว่ามีปั๊ม
นะครับ
LPG หรือ NGV มากกว่ากัน
ครับ
นะฮะ
โดยทั่วไปเนี่ย
LPG เยอะครับ LPG เยอะ
LPG เยอะกว่านะครับก็
ครับ
Vios ตัวเล็กๆผมยังไงก็ LPG ดีกว่า
นะครับก็ลองดูนะครับ
แล้ว ที่แล้วไอ้ค่าแก๊สนี่ LPG มันจะขึ้นไปถึง30ไม่ใช่เหรอฮะ
30ครับแต่เป็นต่อกิโลนะครับพอมันหารออกมาเป็นต่อลิตรเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ16บาทต่อลิตร
อืม อืม
นะครับ30บาทเนี่ยคือถังบ้านที่เรา หิ้วกันไปเนี่ย 15.2 กิโลเนี่ย
ครับ
มันคือวัดเป็นกิโลกรัมแต่ว่า1กิโลกรัมของแก๊สเนี่ยเท่ากับ2ลิตรโดยประมาณมัน 1.9 ลิตรกว่าๆหารออกมาก็คือเหลือตกลิตรละประมาณ16บาท
อืม นะครับ อืมนะครับยังไงก็
แล้วค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ในการติดตั้งใช่ไหมครับสำหรับ
ครับ
Vios เนอะ
Vios ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 29,000 ครับ ถังโดนัทนะครับใช่ครับ
19,000เหรอฮะ
ครับ29,000เป็นถังโดนัทนะครับ
ครับผม
อ๋อแล้วถังยาวถังแคปซูลแล้ว
อืม
ถังแคปซูลอยู่ 28,000 ครับ
นะครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณตรีวิทย์
ครับครับ
นะครับผมก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าในส่วนของการติดตั้งเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ที่ ผู้ที่ใช้เองด้วยเนอะนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าตรงไหนสะดวกมี สถานบริการตรงไหนที่เราสามารถเข้าไปเติมได้ง่ายก็เลือกติดตั้งแบบนั้นน่าจะดีที่สุดนะครับก็แต่ตอนนี้ก็ LPG น่าจะเยอะกว่า
ใช่ครับ
LPG มีอยู่ประมาณพันกว่าปั๊มนะครับก็
นะครับ
NGV มีอยู่ประมาณ300
นะครับผมแหมต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแหมแต่ว่ามาถึงช่วงใกล้จะสุดท้ายแล้วผมขอเชิญพี่ก้องนิดนึงได้ไหมฮะสำหรับเจ้าของรถของเราวันนี้ครับเอาเชิญครับพี่ก้องครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับผมพี่ก้องของเราก็ได้ฟังไปแล้วสำหรับข้อมูลต่างๆเป็นไงบ้างพี่ก้องมีสายมาอีกเดี๋ยวพี่ก้องอ๋อยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมฮะสายสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่ก้องช่วยอยู่ด้วยกันด้วยกันละกันนะฮะมาตอบคำถามด้วยกันเนาะเชิญครับชื่ออะไรครับ ฮัลโหล สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
ชื่ออะไรครับ
ประสิทธิ์ครับ
คุณอะไรนะครับขออีกทีนึง
ประสิทธิ์ครับ
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์นะครับคุณประสิทธิ์อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะครับมีคำถามอะไรเกี่ยวกับติดตั้งแก๊สเรียนเชิญครับ
กาญจนบุรีครับ
ราชบุรี
อ๋อราชบุรีอ๋อราชบุรีมีคำถาม
ครับ
อยาก
เชิญครับ
ครับอยากสอบถามว่า
เชิญเลยครับฟังจากในโทรศัพท์นะครับอย่าดูจากในโทรทัศน์นะครับเสียงมันจะดีเลย์นะครับ
ครับอยากสอบถามว่าโตโยต้านะครับโตโยต้าของ
ฮะ โตโยต้าเป็นตัวไหนครับ
ตัว
น่าจะมีแฟนอยู่
สปอร์ตไรเดอร์ครับติดได้ไหมครับเครื่องดีเซล
โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์เครื่องดีเซลติดตั้งได้ไหมพี่ปุ๊เชิญครับ
เครื่องดีเซล
ติดได้ครับไม่มีปัญหา
ติดได้ไม่มีปัญหา
ก็จะเป็นระบบร่วมนะครับ
ครับผม
ก็จะใช้แก๊สร่วมกับตัวน้ำมันดีเซล นะครับ ก็จะ mix ระบบกันไปนะครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองก็
น้ำมันน่าจะอยู่ประมาณ20กว่ากิโลลิตรนะครับหลังจากใช้ผสมกับแก๊สแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับ คุณประสิทธิ์เมื่อกี้ได้ยินคำตอบแล้วใช่ไหมครับ น่าจะดูจากโทรทัศน์อยู่นะฮะ
พี่ประสิทธิ์ได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
ครับมีคำถามอะไรเพิ่ม
เสร็จแล้วค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับเป็นเครื่องรุ่น
ในการ
5L นะครับ
5L
5L ค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณ 35,000 ครับอยู่ประมาณ
ได้ยินครับ
35,000 นะครับค่าใช้จ่าย
ครับ โอเคประมาณ 35,000 นะครับคุณประสิทธิ์
แถวจังหวัดกาญจนบุรีมีไหมครับหรือว่าจะต้องไปติดที่ตลิ่งชันเลย
มีครับ ก็ไปที่บูสเตอร์ก็ได้แต่ที่การก็มี dealer อยู่นะครับยังไงพรุ่งนี้รบกวนโทรสอบถามตรงเบอร์ที่หน้าจอนะครับ
นะครับ ยังไงถ้าเกิดสมมุติคุณประสิทธิ์สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่เบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับนี่คือเป็นสายตรงไปถึง
ฮะ
AC autogaz เลยนะครับก็
เดี๋ยวน้องนิดจะเป็นคนบอกให้
นะครับน้องนี้เป็นคนบอกให้เอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปแต่เช้าเลย
นะครับ นี่โอเคขอบคุณคุณประสิทธิ์มากเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ แหมเมื่อกี้เราได้ยินเสียงพี่ไอซ์ผ่านทางโทรศัพท์ของพี่ประสิทธิ์ด้วยนะฮะต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแหมเราเหลือเวลาน้อยเหลือเกินผมเชื่อว่าคงจะมีหลายๆคนนะครับที่มีคำถามอยู่ในใจดังนั้นแน่นอนสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันอีกได้นะครับผมสำหรับเรื่องราวทุกๆคำถามที่เราจะมาตอบให้สำหรับการติดตั้งแก๊สจาก AC autogaz ครับวันนี้เดี๋ยวเราให้แขกรับเชิญของเราทั้งพี่ปูนะครับพี่ก้องนะครับและน้องนิดด้วยนะแหมนิดมาแล้วแล้วก็รวมถึงพี่ไอซ์ด้วยฝากกันคนละนิดนึงก็แล้วกันเนื่องจากเวลาเราเหลือน้อยเต็มทีเอาเริ่มจากพี่ปูก่อนดีกว่าในเรื่องของการติดตั้งแก๊สเชิญครับ
ครับก็อย่ากังวลนะครับอย่ากลัวเรื่องการใช้งานแก๊สรถยนต์นะครับเพราะว่าแก๊สรถยนต์สมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ก็ เท่านี้ครับ
นี่นะครับผมมา ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจได้ดีเลยทีเดียวนะครับพี่ก้องครับสำหรับในส่วนของผู้ใช้บ้าง
ก็ อุปกรณ์คงเหมือนกันแต่ต้องเลือกผู้ติดตั้งให้ดีอะฮะครับอันนี้สำคัญครับผม ต้องฝากไว้
นะครับก็เลือกสถานที่ติดตั้งที่ดีรถของเราก็จะสมบูรณ์แล้วก็ใช้อยู่กับเราได้นานๆเนาะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
นะครับพี่ก้องครับขอบคุณมากครับ พี่ไอซ์ก่อนแล้วกันให้น้องนิดปิดท้ายนี่สาวสวยของเรา
อ่ะ ก็ ถ้ามีสอบคำถามสอบถามใดๆนะครับก็เบอร์ที่หน้าจอวันนี้ทาง Booster Gas มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า Motor Mania ไหมครับ
มีไหมพี่ปูวันนี้
โอเค
ถ้าเป็นผู้หญิง <laughs> โอ้
ถ้าเป็นผู้หญิง
มีนึกก่อนด้วยยังไงครับวันนี้มี
ก็เอางี้แล้วกันครับ ก็
ถ้าบอกว่ามาจากมอเตอร์มาเนีย
ถ้ามาจากมอเตอร์มาเนียนะครับก็
ก็จะมีส่วนลด
มีส่วนลดให้ 2,000 บาท
นี
ครับ 2,000 บาท
่ ติดเลยพวกเรา เราไปเลยพวกเราต้องรีบไปเลยนะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะส่งน้องนิดไปตัดท่อให้
<laughs> นะฮะเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยสาวสวยของเราดีกว่านะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจาก AC เลยก็แล้วกันนะให้พูดนิดนึงก็แล้วกันสำหรับผู้ที่สนใจในการติดตั้งแก๊ส
ถ้ายังไงนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดตั้งแก๊สก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่ AC Hotline ค่ะ 029419508 ค่ะ เดี๋ยวนี้จะรับโทรศัพท์ให้ค่ะ
เย้ รีบโทรเลยพวกเราใครดูอยู่รีบโทรนะจ๊ะนี้บอกว่าเดี๋ยวไปรับแต่เช้า
อ๋อโทรตอนนี้ก็ไม่มีคนรับครับเพราะน้องนิดเราอยู่นี่ต้องเป็นพรุ่งนี้เช้า
เอาตอนนี้ไม่มีคนรับ ต้องพรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้นะฮะตั้งแต่8โมงเช้าได้เลย
ค่ะ
8:30 ครับ
เอา 8โมงครึ่งนะครับผมน้องนี้จะตื่นด้วยความงัวเงียมารับโทรศัพท์ทันทีน้องนี้บอกว่านอนบริษัท
เออ
หืม
เอาไม่ใช่ใช่ไหมพี่นะฮะอ่ะวันนี้เวลาของรายการ Motor Mania คงจะมาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณกับทาง AC autogaz มากเลยนะครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณคร
ครั
บั
บ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ขาดไม่ได้ครับเริ่มจากนิสสันเย้ AC autogaz สตาร์เซิร์ฟ สามเคียร์แบตเตอรี่ แกสบี้และ BSC ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับกลับพบกันใหม่ได้กับ Motor Mania วันนี้เราทั้ง 5 คนลาไปก่อนสวัสดีครับ